เฮ้ยนี่ฉันเองในอำเภอว่าแตน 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 เฮ้ยนี่ฉันเองในอำเภอว่าแตน
Hey, I'm sorry I got famous in the motherfucking hurry up.
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่ เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้ เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับเฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับเฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ
พบกับตัวละครใหม่ นายอำเภอ
ชากังราวของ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  ชากังราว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 ของชากังราว ชากังราวของเรานะครับ ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะ